นี่คือผักไชยาหรือคะน้าเม็กซิโกหรือ ผักผงชูรสนะคะ เขา เอาหักยอดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาปอก ให้เหลือแต่ไส้ในหรือยอดอ่อนเอาไปปรุงอาหารได้นะคะ เดี๋ยวป้าสุจะปอกให้ดูแบบนี้เลยค่ะ เวลาเราปอกออกมาแล้ว ข้างในเขาจะอ่อนๆ นิ่มๆคล้ายๆกับ คะน้าก้านคะน้าที่เราเอาไว้กินกับ หมูมะนาวอย่างนั้นนะคะ จะอร่อยนะคะ หรือเราจะเอาไปผัดน้ำมันหอย เอาไปต้มจืดต้ม จับฉ่ายอะไรนี้ได้หมดนะคะ ส่วนใบแก่แบบนี้ เขาจะเอามาหั่นให้ฝอยๆ แล้วก็ตากแดดชงเป็นชาดื่มได้นะคะ เป็นน้ำชาได้ ส่วนที่ป้าสุปอกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ป้าสุปอกให้ดูแล้วหักให้ดูเนี่ยค่ะ หักเปาะง่ายๆเลย เราก็สามารถเอาไปปรุง เป็นอาหารได้ รสชาติจะกรอบๆ เวลาเอาไปผัดหรือเอาไปแกงส้ม หรือเอาไปต้มจับฉ่ายอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเราทานจะกรอบๆอร่อยนะคะ เขาชื่อว่าผงชูรสเพราะเขาใช้แทนผงชูรสได้อร่อย